พระพุทธเจ้าเขาก็ไม่รู้จักคำที่พระพุทธเจ้าสอนเขาก็ไม่เข้าใจเขาไม่ได้ยินแล้วสิ่งที่เขาทำล่ะ กายกรรมของเขาพระพุทธเจ้ารับรองไหม วจีกรรมคำที่เขาพูดพระพุทธเจ้าอนุโมทนาไหมความรู้สึกนึกคิดทั้งปวงของเขาพระพุทธเจ้าอนุโมทนาไหมพระองค์ยินดีไหมถ้าการปฏิบัติเหล่าใด ที่พระพุทธเจ้าไม่อนุโมทนาการปฏิบัติเหล่านั้นไม่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้เนี่ยนะทีนี้เรารู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้าอนุโมทนาหรือไม่อนุโมทนาในสิ่งที่เรา ปฏิบัติเนี่ยนะเอาใครเป็นคนให้คะแนน อันนี้แหละที่เราจะต้องมาวัดใจกันละว่าใจของเรามีศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าเท่าใด วัดจากอะไร วัดจากว่าหนึ่งเรารู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นน่ะคือใคร พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นน่ะคือใคร อันนี้คือเบื้องต้นแหละที่จะเป็นเครื่องวัดใจว่าเราจะตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าหรือตรัสรู้ตามบุคคลอื่นมันบุคคลอื่นที่เสนอตัวเป็นทางเลือก นะก็ถือว่าศาสนาของคนนั้นไปไม่ใช่ศาสนาของพระพุทธเจ้าทีนี้ถ้าศาสนาของพระพุทธเจ้าเราก็มาดูใจของเราเนี่ยประดิษฐานมั่นคงไหม อรหังพระอรหันต์เนี่ยนะพระอรหันต์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเนี่ยนะเรามั่นคงมากเข้าใจเลยว่าอรหังหมายความว่า นะผู้ที่ดำรงอยู่ในภาวะแห่งพระอรหัตผลเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาและบริสุทธิ์ใจสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้ที่รู้ยิ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งโดยประการทั้งปวงกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้โดยประการทั้งปวงผู้ที่ละธรรมที่ควรละโดยประการทั้งปวงทำให้แจ้งธรรมที่ควรทำให้แจ้งโดยประการทั้งปวงเจริญคุณธรรมที่ควรแก่การเจริญทั้งหมดทั้งสิ้นโดยประการทั้งปวงเนี่ยนะ ทีนี้ ถ้าเราก็ดูอีกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยนะ ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลกเป็นต้นมันเราก็มาสังเกตจากใจของเราแต่ละความคิดแต่ละความคิดแต่ละพุทธคุณทั้งหลายเนี่ยนะในพระปุพุทธคุณทั้งหลายเรามีความหนักแน่นมั่นคงขนาดไหนนี้ถ้าเราจะเข้าใจพุทธคุณดีเราก็ความรู้ในเรื่องพระสรีระคุณและพระปุพพจริยาคุณเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องร่างกายรูปร่างของพระองค์นี่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับข้อปฏิบัติที่ทำให้พระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้านี่อย่างหนึ่งและเมื่อพระองค์ดำรงอยู่ในภาวะแห่งพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กิจอะไรบ้างที่พระองค์ได้ทรงกระทำที่เรียกว่าพุทธกิจทั้งปวงเนี่ยนะพุทธกิจที่พระองค์กระทำแรกตรัสรู้จวบจนปรินิพพานถ้าเราพอจะเข้าใจนี้ก็เป็นเครื่องวัดอันหนึ่งว่าเรามีศรัทธาแล้วล่ะมีศรัทธาทีนี้ เราก็มาดูว่าแล้วพระธรรมที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติ พระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแต่งตั้งประกาศเปิดเผยบอกกล่าวและมีผู้ตรัสรู้ตามเนี่ยพระองค์แต่งตั้งบัญญัติเปิดเผยอะไรพระองค์สอนอะไรและผู้ที่เขาตรัสรู้ตามเนี่ยเขาตรัสรู้อะไร เขาตรัสรู้อย่างไรตรัสรู้โดยวิธีการใด ทำไมเขาจึงตรัสรู้แล้วเราพอจะตรัสรู้ตามได้ไหม แต่ถ้ามั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีและเราต้องตรัสรู้ตามแน่นอนแต่ไม่ใช่ถ้ามีบุญก็ปัจจุบันวันนี้ถ้าบุญน้อยก็ปัจจุบันเรียกว่าถ้าบุญน้อยไปอีกก็สัปดาห์นี้เดือนนี้ปีนี้ หรือถ้ามีบุญพอสมควรก็สามารถที่พอจะตรัสรู้ได้ในชาตินี้ถ้าบุญไม่มากถึงขนาดนั้นก็ตรัสรู้ในชาติต่อๆไปแต่ก็หวังใจว่า สักวันหนึ่งเราจะต้อง ตรัสรู้สักวันหนึ่งเราจะต้องตรัสรู้แน่นอนในอนาคตทีนี้เมื่อหวังการตรัสรู้อย่างนั้นเนี่ยนะก็ตรัสรู้อะไรก็ตรัสรู้ คำตรัสรู้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้นั่นเองเนี่ยนะบรรลุในสิ่งที่พระพุทธเจ้าบรรลุหรือว่าฝึกในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพาเราฝึกเราข้ามในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพาเราข้ามปรินิพพาน ในสิ่งเดียวที่พระองค์ปรินิพพานปรินิพพานในคุณธรรมอันเดียวกันคือเป็นไปตามแนวเดียวกัน นะ ถ้าเป็นไปตามแนวอื่นพระพุทธเจ้าก็คงบอกกล่าวคือถ้าเราวัดว่าพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยนะพระพุทธเจ้าคือผู้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้งโดยข้อปฏิบัติบริสุทธิ์ทั้งโดยการตรัสรู้บริสุทธิ์โดยการแสดงธรรมทั้งธรรมวินัยของพระองค์ก็เป็นธรรมวินัยที่บริสุทธิ์ทีนี้เมื่อเราเห็นความบริสุทธิ์ของ พระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วเราก็เชื่อได้เลยว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นเป็นธรรมที่บริสุทธิ์เพราะมีข้อปฏิบัติที่บริสุทธิ์รองรับการตรัสรู้ที่ บริสุทธิ์แล้วธรรมะที่บริสุทธิ์อันนั้นเนี่ยคืออะไรเนี่ยนะแล้วเราทำยังไงเราจะได้ตรัสรู้พระธรรมเหล่านั้นได้เราจะตรัสรู้ตามธรรมเหล่านั้นได้อย่างไรเนี่ยนะอันนี้ที่เราจะต้องใส่ใจและต้องใส่ใจไว้เสมอว่าต้องเป็นไปตามต้องเป็นสิ่งเดียวกันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แม้แต่ลำพังพระพุทธเจ้าเองพูดถึงการตรัสรู้เนี่ยนะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจตรัสรู้สำเร็จเป็นดำรงอยู่ในภาวะของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระองค์ก็มีอันวยญาณอันวญาณเนี่ยนะ อันวญาณก็คือว่า ปัจเจเวกขณะญาณแต่เป็นปัจเจเวกขณะญาณชนิดพิเศษ ไม่เหมือนกับบุคคลอื่น คือพระองค์น้อมไปหาพระพุทธเจ้าที่เคยมีมาแล้วในอดีตพระพุทธเจ้านะถอยหลังไปพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะพระพุทธเจ้ากกุสันทะพระพุทธเจ้าเวสสภูพระพุทธเจ้าสิกขีพระพุทธเจ้าวิปัสสีถอยหลังไปอีกจนถึงพระพุทธเจ้า ปทุมุตตระเป็นต้นเนี่ยนะ จนถึงพระพุทธเจ้าทีปังกรเมธังกรสรณังกร นะเป็นต้นถอยหลังไปอีกพระพุทธเจ้าทั้งมวลเหล่านั้นทั้งในกัปนี้ทั้งเมื่อหลายกัปก่อนเมื่อแสนกัปก่อนเมื่อหลายแสนกัปก่อนเมื่ออสงไขยก่อนเมื่อหลายอสงไขยก่อนเมื่อสิบสิบอสงไขยเมื่อร้อยพันเป็นต้นอสงไขยพระพุทธเจ้าทั้งมวลเหล่านั้นท่าน ตรัสรู้อะไร เนี่ยนะเรียกว่าอันวญาณเรียกว่าน้อมไปพิจารณา ซึ่งไม่ใช่เป็นการตรัสรู้แบบสุ่มดาวชั้นบรรลุแล้ว มีแต่ความมั่นใจที่ไม่มีอะไรจะมั่นเขาว่างั้นนะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาบรรลุแบบมั่นใจ เขาบอกว่าใช่มั่นทิฏฐิก็มั่น นะ มิจฉาทิฏฐิก็มั่นคงนะ มิจฉตนิยตาธรรมาพระพุทธเจ้าบอกว่ามั่นคงมากมิจฉาทิฏฐิเนี่ยนะ เพราะถ้าหากว่าไม่มีการสำรวจตรวจสอบวินิจฉัยให้ดีๆเนี่ยนะ เรา อุ่นใจในสิ่งที่ไม่น่าอุ่นใจเนี่ยมันเสียหายมากไปเก็บได้ก้อนกรวดมาก้อนหนึ่งใหญ่เท่ากำปั้น เก็บไว้ในตู้อย่างดีอุ่นใจมากเลยมีเพชรอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยนะชาตินี้ไม่อดอยากไม่หิวโหยแน่ สักวันหนึ่งจะต้องเอาก้อนนี้แหละไปขาย รวยอย่างเดียวเนี่ยนะมีกินมีใช้ตลอดชาติชั่วลูกชั่วหลานเลยแบบนั้นเพราะมีเพชรใหญ่เท่ากำปั้นเนี่ยนะ ทีนี้ถามว่าอะไรจริงๆอ่ะมันเป็นเพชรจริงหรือเปล่าแล้วอะไรเป็นเครื่องวัด พอดีเกิดมาตาบอดซะอีกเนี่ยนะเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเพชรอีกตาบอดอีก นะตรวจสอบกับใครก็ตรวจไม่ได้สักคนได้แต่ความเชื่อว่ามีเพชรอยู่ในใจบอกมันพิสูจน์ได้นะพิสูจน์ได้ยังไงก็มันมีน้ำหนักว่ามันเป็นก้อนๆว่างั้นถ้าอย่างเงี้ย รับรองได้หรือฉันใดผู้ที่ตรัสรู้ธรรมทั้งหลายก็เหมือนกัน เราวัดได้ไหมว่านี้คือสิ่งเดียวกันแน่นอนกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้มันพระพุทธเจ้านั้น ตลอดระยะเวลาที่เรียกว่าแรกตรัสรู้49วันเนี่ยพระองค์คิดอะไร อันหนึ่งเลยก็คือน้อมไปทบทวนตรวจสอบกับพระพุทธเจ้าที่เคยมีมาแล้วในอดีตว่าพระพุทธเจ้าทั้งมวลในอดีตนั้น พระพุทธเจ้าเหล่านั้นตรัสรู้อะไรตรัสรู้อย่างไร แล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์เราเนี่ยตรัสรู้เนี่ยคือสิ่งเดียวกันไหม เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าทั้งปวงไม่ต่างกันโดยการตรัสรู้ ไม่ต่างกันโดยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะไม่ต่างกันโดยพระพุทธคุณทั้งหลายจะต่างก็ส่วนของสรีระส่วนของอายุเป็นต้นอาจจะต่างกันในรายละเอียดปกธรรมดาแต่ว่าในส่วนพระพุทธคุณไม่มีความแตกต่างกันเลยนี้พระองค์เนี่ยน้อมไปถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตรัสรู้และน้อมไปอีกว่าพระพุทธเจ้าที่จะมีต่อไปในอนาคตเช่นพระพุทธเจ้าเมตไตรยะพระพุทธเจ้าองค์ต่อต่อไปพระพุทธเจ้าในกัปนี้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้าหรืออีกหลายกัปข้างหน้าหรืออีกเป็นแสนกัปหรืออีกเป็นอสงไขยกัปหรืออีกหลายร้อยหลายพันหลายแสนอสงไขย พระพุทธเจ้าทั้งมวลเหล่านั้นที่จะมีต่อไปในอนาคตนั้นน่ะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม เหล่าใด นะพันพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ละเอียดมากเนี่ยสำรวจตรวจสอบวินิจฉัยโดยแง่มุมและไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ ยืนยันอะไรง่ายๆพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ไม่ยืนยันอะไรง่ายๆ อย่างเช่นเนี่ยถามว่าหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยกี่วันพระองค์จึงออกมายืนยัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้วันเพ็ญเดือน6แต่มายืนยันจริงๆว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย เท่าไหร่วันก่อนเข้าพรรษา1วันก็แปลว่า2เดือนผ่านไป นะ60วันเนี่ยนะ60วันนะตั้งแต่แรกตรัสรู้มาวันที่ประกาศธรรมจักรเป็นวันที่เรียกว่ายืนยันจริงๆล่ะเนี่ยนะแล้วบอกด้วยว่าพระองค์นั้นตรัสรู้อะไรตรัสรู้อย่างไรโดยวิธีการเหล่าใดทำไมจึงยืนยันเนี่ยนะ ทำไมจึงยืนยันอย่างหนักแน่นและมั่นคงว่านี่คือสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ แสดงว่าการตรัสรู้อันนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนเนี่ยนะสุขุมลุ่มลึกถ้าพลาดการตรัสรู้ก็เหมือนกับเรียกว่าในสูตรชาดกนั่นก็บอกว่ายิ่งกว่าพลาดเงินแสนว่างั้นนะพ่อค้าที่พลาดเงินแสนนะยกเป็นเพียงตัวอย่างนะว่าหรือเหมือนราชโอรสบางองค์ที่พลาดจากราชสมบัติฉะนั้นเนี่ยนะมันเป็นความพลาดที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะน้อมไปเพื่อการ รู้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้อะไรพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร เนี่ยนะถ้าหากว่าเราบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรตรัสรู้ว่าอย่างไรไม่รู้เหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้ตกจากพระศาสนาตั้งแต่สมัยนมนานแล้วเนี่ยนะเกิดมาไม่เคยมีสรณะอยู่ในหัวใจเลยตั้งแต่แรกแล้วว่างั้นน่ะอาจจะเฉียวเฉียววัดเฉียววากล่าวพุทธังสรณังคัจฉามิอิติปิโสก็สวดแต่วาจาถือว่าเลื่อนลอยเนี่ยนะ ถือว่าเลื่อนลอย โดยที่ไม่มีคุณธรรมอะไรอยู่จริงๆไม่มีคุณธรรมอย่างแท้จริงนี้เราก็ต้องน้อมว่า เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนะพระพุทธเจ้าทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันเนี่ยใน สังยุตตนิกายนิทานวรรคเนี่ยพระองค์กล่าวไว้อย่างนั้นว่าพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนั้นตรัสรู้อะไร พระองค์ ยกถึงพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เลยนะว่าพระพุทธเจ้าวิปัสสีเนี่ยท่านคิดอะไร ตอนเป็นพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าวิปัสสีคิดอะไร พระวิปัสสีเนี่ยใช้เวลาบวชอยู่กี่วันและแต่ละวันท่านคิดอะไรท่านคิดอย่างไรจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าและเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสอนอะไรสอนใคร เนี่ยนะสอนว่าอย่างไรแล้วใครตรัสรู้ตามตรัสรู้ทีละเท่าไหร่ปริมาณของผู้ที่ตรัสรู้ทั้งมวลเนี่ยนะ ในศาสนาพระพุทธเจ้าวิปัสสีเท่าไหร่ ในศาสนาพระพุทธเจ้าสิกขีเวสภูกกุสันทะโกนาคมนะเป็นต้นเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่เนี่ยนะพระองค์ก็เอามาแสดงเนี่ยนะซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่ารู้แล้วก็งุบงิบเก็บในใจดอกไม้พระองค์มาแสดงหลายสูตรด้วยกันเนี่ยนะมีเอามาแสดงหลายสูตรด้วยกันพอประกาศถึงความที่พระองค์เป็นผู้ที่ละเอียดมากเนี่ยนะละเอียดสุขุมลุ่มลึกเนี่ยนะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นพุทธะก็หมายถึงปัญญาที่เกิดจากการตรัสรู้หรือปัญญาที่ไปตรัสรู้คำว่าตรัสรู้นี้ก็คือกิจในการรู้ยิ่งสิ่งที่ควรรู้ยิ่ง กำหนดรอบรู้ในสิ่งที่ควรกำหนดรอบรู้ละสิ่งที่ควรละเจริญในสิ่งที่ควรเจริญทำให้แจ้งในสิ่งที่ควรทำให้แจ้งอันนี้ต้องเป็นหลักการสำคัญที่สุดว่าชีวิตของเราต้องทำกิจ4ประการต้องมองเรียกว่ามองสี่ด้านมองสี่เหลี่ยมหรือมองสี่มิติเนี่ยนะในหนึ่งสิ่งต้องมองสี่มิติด้วยกัน สมัยใหม่ก็นิยมใช้คำว่าสี่มิติหรือสี่มุมมองเนี่ยนะเช่นมองทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์และอริยมรรคที่เป็นข้อปฏิบัติให้ตรัสรู้ธรรมเป็นที่ก้าวล่วงทุกข์ตรัสรู้ธรรมเป็นที่พ้นทุกข์อันนั้นเนี่ยข้อปฏิบัตินั้นคืออะไรเขามองจักษุยังมองสี่ด้านใช่ไหมจักขุ เหตุเกิดของจักขุ ความดับจักขุข้อปฏิบัติที่ถึงทำให้ถึงความดับจักขุ ดวงตานะเหตุให้เกิดดวงตาความดับดวงตาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับดวงตาเนี่ยนะ ขันธ์ หรือเรียกว่าโลกเหตุให้เกิดโลกความดับโลกข้อปฏิบัติให้ถึงความดับโลกเนี่ยนะซึ่ง เราทั้งหลายผู้ใฝ่ที่จะตรัสรู้ตามเนี่ยจะต้องกำหนดจดจำให้ได้แม้แต่สูตรหนึ่งก็ยังดี ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยพระองค์พยายามจะบอกอะไรเรา และพยายามกำหนดจดจำพระสูตรนั้นน่ะควรกำหนดจดจำเนี่ยพระพุทธเจ้า สั่งพระภิกษุรุ่นแรกตรัสรู้รุ่นแรกตรัสรู้ก็คือรุ่นไหนรุ่นพระปัญจวัคคีย์รุ่นพระยสกุลบุตร พระองค์บอกว่าเธอทั้งหลายจงจาริกไปเถอะเนี่ยนะจาริกไปเนี่ยนะเพื่อประกาศธรรมะ แล้วเธอต้องประกาศธรรมะที่ไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง